โอ้ ได้จักสอบละขี้ควายมื้อนี้สั่งไว้นั่น ฮะ ได้ฮอด20สอบบ่จ้า ขี้ควายสั่งไว้แม่ได้ฮอด20สอบบ่ บ่เดี๋ยวสิไปแวะเอาน้ำเด้อ น้ำกระไรครับฝนตกเมื่อวานนี่
ว่ายางไว้ในแห้งฮ้อน
แดดกระได
ป๊าดเดี๋ยวมัน โอ้ยบอกหลวงมาหลายมึงเจ้าเบิดบ่นี่ป๊าดคือหลายแท้โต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 ตั้ง6-70โตนี่แหม
อืม ทางเที่ยวมันตัวนี้
โอ้เจ้าก็ไม่เลี้ยงสิทุกมื้อบ่
แม่น ตอนแรกกะกลับขึ้นมาทางเก่านี่แหละ
โอ้ เอาให้น้องนุ่งก่อนขอซื้อจักตัวสองตัวไปเป็นแม่พันธุ์มาแหน่
โอ้ยบ่ได้ดอกบ่ได้ดอกนี่โตนมันเนาะ นี่โตงามๆ
โอ้ยน้อเอาไปเป็นพันธุ์ดอกขายให้เฮ็ดพอยมือสองตัวนึง
บ่ได้
เอาเป็นยังเดี๋ยวนี้จังบ่ได้เดี๋ยวนี้แหม่
เอ้าก็ยังว่าขายบ่ได้เนาะ
โอ้ยน้องน้องนุ่งซื่อๆเจ้าก็จะสิขี่พี่ขี่แพงหลายตั้ง60-70ตัวขายซะเนาะซะเนาะจักสองตัว
อุ้ยก็ยังว่าขายบ่ได้
มันเป็นยังเดี๋ยวนี้
มันก็บ่แม่นควายข่อยเนาะ
ฮะ บ่แม่นควายเจ้า
เออ
โอ้ยยายหาเอ้ย ลงดีใจว่ามันควายเจ้าเว้ย ที่ไหนได้ควายผู้อื่น
แม่น
เลี้ยงไอ้ผู้อื่น
เลี้ยงให้ผู้อื่นข่อยมารับจ้างอันเลี้ยงเอาขี้มันน่ะแหมใส่ไร่ใส่นานั่น
โอ้ยยายหาเอ้
สันดอก
ยไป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 สนะโอ้ยข่อยละลงดีใจว่ามันควายเจ้าคือ
เอ อ บ่
หาคน